ผลิตภัณฑ์ collagen มีจุดเริ่มต้นมาจากเดิมทีตนเองเป็นกลุ่มคนที่ชื่นชอบความสวยงามอยู่แล้ว จึงได้คิดที่จะผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความงาม เพราะตนเองนั้นมีความรู้เป็นอย่างดี จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ collagen เป็นอีกทางเลือกสำหรับกลุ่มคนที่รักความสวยงาม
ดิฉันฐนิยภรณ์นันชัยวัฒน์ค่ะ
ไทยนะคะที่เขาจำหน่ายในราคาพิเศษแล้วก็ยังใช้
โอท็อปทุ่งครุนะคะ วันนี้ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ก็คือคอลลาเกเต้คอลลาเจนค่ะ
ผ้าซ่อมไหมทอมือยะอำสีธรรมชาติด้วยนะคะ
เป็นคอลลาเจนที่ผลิตจากปลาน้ำจืดของไทยนะคะบรรจุแคปซูล
ตัวนี้ก็ราคาสำเร็จรูปเนี่ยก็มาจำหน่ายราคาพิเศษไม่แพงเป็นสินค้าโอท็อปเช่นเดียวกัน
ให้กับผู้บริโภคโดยตรง นอกจากนี้ก็ยังนำไป
ระดับ 3 4 5 6 7 8 9 10 ดาวด้วยอยู่ที่บริเวณเขตตลิ่งไม่ไกลเลยค่ะเดินเข้ามาได้เลยนะคะ
ทำนวัตกรรมก็คือทำเป็นครีม บำรุงผิวพรรณแล้วก็ครีมอาบน้ำ แคปซูลจะบรรจุด้วยคอลลาเจนประมาณ 500 มิลลิกรัมต่อเม็ดค่ะ
อยู่บริเวณ K24 เท่านั้นเองค่ะและเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะดีเจบัวลอยนะคะก็จะมาแนะนำเช่นเคยเลยกับช่วง
รับประทานวันละประมาณ 2 แคปซูลนะคะ ต่อวันก่อนอาหารค่ะ ร่วมกับวิตามินซี
พากินพาเที่ยวพาเที่ยวแล้วพากินเดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังเพลงเพราะๆกันต่อเลย
จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็สุขภาพของไขข้อค่ะ ส่วนครีมนะคะ เราก็ใช้ collagen เนี่ย ตัว base เนี่ยนะคะ collagen บริสุทธิ์ของเรา พัฒนาเป็นครีมบำรุงผิว เพื่อช่วยในเรื่องของผิวแห้ง
ด้วยคุณภาพที่อัดแน่นความถูกหลักอนามัยของสินค้า จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ collagen เป็นอีกสินค้าหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ บ้านเลขที่ 95/45 แขวงบางมด เขตทุ่งครุ จังหวัดกรุงเทพ หรือโทร 02 490 1715 ติดต่อคุณ ฐนิยภรณ์ นันชัยวัฒน์